สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผมปืน TH คลิปนี้จะพามาดูวิธีเพิ่มขวดเลือดที่เรากดใช้เนี่ยจากเดิมมี 4 ขวดให้กลายเป็น 5 ขวดแบบในคลิปนี้ แล้วก็ วิธีทำให้ยาที่เราใช้กดในแต่ละครั้งเนี่ยเป็นขวดใหญ่ทำยังไง ก่อนอื่นไปดูวิธีทำให้ยากดเนี่ยกลายเป็น 5 ขวดก่อนนะครับ ให้กด M ขึ้นมา แล้วดูเมนูพวกนี้เห็นไหมครับเนี่ยมันจะมีคำว่า W W View Reward เนี่ย พวกนี้จะเป็นของที่เราทำไป แล้วก็กด W ครับ View Reward เราจะเห็นว่า เนี่ย ถ้าเรา ทำตัวเนี้ยนะครับให้เป็น แต้ม มันจะมี reward ของตรงนี้ ระดับที่ 1 ระดับที่ 2 ถ้าแต้มมันถึงนะครับ เราจะได้บวก1 potion charge แต้มนี้เอามาจากไหน แต้มนี้เอามาจากการเนี่ยครับเปิด waypoint แล้วก็ทำ side quest ทำ area discovered พวกเนี้ยมันจะมีแต้มบอก เนี่ยอย่างนี้ได้ 20 แต้มครับยิงได้100แต้ม 20 พอเราทำไล่ขึ้นมาเรื่อยๆ มันก็จะเปิดตัวนี้ครับ เปิดตัวนี้ด้วย ถ้าเกิดว่ามันเป็นรูปนี้นะ รูป 1 ตัวนะครับ ก็คือ claim character เดียว ถ้า 3 นี่คือได้ทั้ง all character ครับ ดังนั้นอย่าง1 skill point นี่คือได้หมดได้ทุกตัวนะครับ ส่วน potion charge potion charge นี่คือได้ตัวเดียว ก็คือไม่ใช่นี่หมายถึงได้ทั้ง ID นะครับ พอเรามีเลือด 5 ขวดแล้ว ซึ่งเต็มที่มันก็ได้แค่นี้แหละ เพราะผมดูแล้วว่ามันไม่มีมากกว่านี้ ต่อไปเลือดขวดนะ ตอนนี้ผมใช้ขวดเล็กอยู่ เนี่ย heal 17 life นะครับ มันน้อย ให้เรามาที่ตัวนี้ อยู่ที่เมืองนี้ครับ เนี่ยตัวเนี้ยอยู่ที่เมืองนี้ กดเข้าไป
Well, you certainly have the look of someone who spends.
I hope so.
I'll not leave you.
เขาจะสอนนะครับเกี่ยวกับเรื่องการ craft แล้วเราก็ craft ตัวนี้ นะครับ ขอให้เรามีวัตถุดิบ วัตถุดิบก็ตามด้านล่างนี้เนี่ยอย่างเงี้ยถ้าเรามีวัตถุดิบปั๊บก็ผ่านเลย ตัวนี้ชี้มาเลเวล20 craft ได้นะวัตถุดิบคือ 2 แบบนี้อย่างละ15 กับ 5 แล้วกดปั๊บ แล้วก็ได้ละ ทีนี้เราก็จะมี ยาขวดใหญ่ใช้ ตรงนี้เนี่ยมันเป็นตัวละครไหนก็ตัวละครนั้นนะครับ ไม่ได้มี2ไม่ได้แบบว่าทำทีเดียวแล้วได้ทุกตัวละครนะ ดังนั้นตัวละครอื่นของเราเนี่ยจะต้องเก็บพวกผักพวกหญ้าอะไรพวกนี้แล้วก็มา craft ด้วยเพื่อที่จะได้ใช้พวกนี้ได้มากขึ้น ครับ เราก็ จะ save
Light keep you.
ชีวิตได้มากขึ้นด้วย โอเค งั้นก็ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมกันพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ